โอเคนี่อยากจะมาคุยนิดหน่อยกับ <coughs> คนบางคนนะที่เข้ามาในเพจผมแล้วบอกว่าโอ้ ชอบคลิป คุณนิกนะแต่ว่ารู้สึกว่า บางคลิปนี่ฟังไม่ได้นะรู้สึกใช้ภาษาไม่สุภาพอย่างนู้นอย่างนี้นะอย่าให้ พูดจาสุภาพเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะ นะ I don't give a shit <laughs> I don't give a shit นะ คุณเข้าใจผิดแล้วนะ คุณเข้าใจผิดแล้วนะ คุณคิดว่าเพจเนี้ยมันเป็นเพจสาธารณะนะ คุณคิดว่าเพจนี้มันเป็นเพจ ที่เป็นเพจประชาธิปไตยผมจะทำอะไรผมจะต้อง take a poll take a goddamn fucking poll นะ ต้องดูซิว่าทิศทางทิศทางทิศทางลมมันไปทางไหนนะ มีใครคิดอะไรเรื่องการเมืองถ้าคนคนคิดอย่างนั้นกูก็ต้องคิดตามคนพวกนี้กูต้องพูดให้มันเอาใจพวกมันอย่างนี้เหรอนะคุณคิดผิดแล้วนะ นะ ดูลูกคุณดูหน้าผมเนี่ย ดูหน้าผม Do I give a shit? Do I give a damn what you think? นะผมทำเพจนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะผมต้องการที่จะวิจารณ์การเมืองเมืองไทยเมืองกลานิเซียนะ ผมไม่ชอบในสิ่งที่ผมเห็นเข้าใจไหม ถ้าผมอยากจะด่ามันเรื่องของผมนะถ้าคุณอยากจะฟังอะไรที่มันลื่นหูรับพี่อะไรไม่ได้นะ เชิญไปที่หาที่อื่นไสหัวไปหาที่อื่น ไปหาที่ที่คุณฟังได้เข้าใจไหม อย่ามาเสียเวลาที่นี่มาเสียเวลากูนะ มึงเข้าใจผิดแล้วนะ กูเนี่ยนะแชมเปี้ยนกูชอบ กูสนับสนุนระบบประชาธิปไตยแต่มึงเข้าใจไหมว่าในเพจกูเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปไตยนะในเพจกูเนี่ยเผด็จการเต็มที่เลยกูจะบอกให้นะ นะกูไม่ได้เข้าไปในบ้านมึงนะแล้วมึงก็บอกว่าโอ้โหมึงต้องทำอย่างงู้นมึงต้องทำอย่างนี้นะกูไม่ได้เข้าไปในบ้านมึงแล้วบอกมึงต้องย้ายเฟอร์นิเจอร์มาที่นั่นเมื่อย้ายเฟอร์นิเจอร์มาที่นี่ต้องแต่งบ้านลักษณะนั้นแต่งบ้านลักษณะนี้โอ้โหบ้านมึงนี่ทำไมมึงเหม็นอย่างนี้อย่างบ้านบ้านมึงนี่ทำไมมึงเหม็นอย่างนั้นนะ ไม่บ้านมึงนี่ รกชิบหายอย่างงู้นอย่างนี้นะ กูไม่ได้ทำอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นมึงอย่าเข้ามาในบ้านกูถ้าเสือกไม่เข้าท่านะนะกูบอกให้นะ หนึ่ง กวนตีนเจ้าของเพจกูบล็อกมึงมึงเข้าใจไหม กูบล็อกมึงกูไม่แคร์มึงจะสีอะไรนะเหลืองแดงเลือดช้ำเลือดช้ำหนอง I don't give a fuck I don't give a shit นะเข้าใจไหม ฮะกูไม่ได้ทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อจะเลียกระโปกเลียเลียแข้งเลียขาใครให้พอใจนะ มึงเข้าใจผิดเลยนะกูเป็นนักการเมืองเหรอฮะ กูเป็นนักกันหน้ากูนี่เหมือนกับนักการเมืองไงกูอยู่สังกัดพรรคเพื่อไทยไงหรือพรรคประชาธิปัตย์ยังไงกูต้องการคะแนนเสียงของพวกมึงไงฮะ เข้าใจให้มันถูกๆหน่อยนะเข้าใจไหม เพจนี้ไม่ใช่เพจสาธารณะเพจนี้เป็นเพจของผมนะเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรนะ ถ้าคุณรับไม่ได้นะเชิญเลยครับไปเลยนะอย่าเสียเวลากู